จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะจ้า มื้อนี้ก็แดดแดดจ้าพ่อแม่พี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้า ประจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยกำลังไถนาจ้ามื้อนี้เฮาก็สิหว่านข้าวอีกละจ้า มื้อละไฮ่ไปจ้า จ้าพอดีเอารถไถใหญ่ลงมาให้หน้าว่านสิไถให้ที่บ่ทันได้ไถอั่นหุดไว้ละจ้าวันนี้ก็เลยสิพากันหว่านข้าวอั่น ก่อนจ้า จ้าพอลูกกำลังหว่านข้าวอยู่จ้า มื้อนี้หว่านจักไฮ่กะ หว่านมื้อละไฮ่ละจ้า มื้อวานได้ไฮ่หนึ่งมื้อนี้ก็สิเอาไฮ่หนึ่งจ้า จ้ามื้อนี้กันได้หว่านข้าวซอยพอกันจ้าจังค่อยสิคาดจ้า มื้อวานมีแต่พอหว่าน มื้อนี้หว่านซอยพอกันก็สิแล้วเร็วว่าซั่นจ้า มื้อละไฮ่จ้า สองมื้อสองไฮ่ พุ่นน่ะอ้ายเตรียมโต๊ะ ถ้ารถมาคาดละจ้าพุ่น เจ้าเบิดจักคุแล้ว หึสอง เดี๋ยวเขาอีกบ่ ฮ้อนเอาแห้งจ้าค่ะพี่นี่ฮ้อนฮ้อนจ้า ฮ้อนคือเห็ดสิออกแล้วจ้าเฮาสิ หว่านข้าวแล้วเฮาสิไปเบิ่งเห็ดจักคราวอยู่ จ้าบัดนี้หว่านข้าวแล้วแล้วก็สิได้เอารถไปคาดเด้อจ้าบัดนี้ อ้ายน้องก็สิได้เอารถไป คาดกบข้าวจ้าบัดนี้ ไปขึ้นหมองไหนล่ะก้า โอ้ไปขึ้นหมองที่ไทยพุ่นน่ะ ให้นี่เฮากับบ้านเมื่อวานนี่จ้าให้นี่ สิข้ามไปอีกให้หนึ่งจ้า เอาเอาก้าเอาดีๆเด้อ ข้ามได้บ่ล่ะฟ้า โอ้ให้นี่นะเรียบปันเอารถปั้นเอา <laughs> เสียงรถก็ดังแห้งเถอะฟ้า เพิ่นมีแนวเหยียบเพิ่นสำบายครับเนาะ คาบจะมาแกบแตบแมบ ปานปั้นเอารถ เอาเพิ่นนั่นเป็นหยังคือจอดรถ
ไปแล้วเหรอ โอ้ยอันนั้น
รถเป็นหยังกะ เป็นหยังคือจอด
มันสิเสียเอาใจไปแล้วจ้ะรถมันหลัก ย่างไปล่ะ โอ้ไม่เสียคือไม่เสียที่แรกอ่ะ
แม่นอยู่เฮ็ดจังซี่มันบิด เฮ็ดจังซี่มันบิดคือว่าล่ะ
ว้าวมัน
หมู่บ้านเฮ็ดจังซี่เห็นบ่ เห็นกล้วยบ่ล่ะกะ พ่อใหญ่จะแต่งหน้าเหยียบไหมบ่
เอาเนี่ยตามมา มามามา
เอาค่ะเดี๋ยวมันแล้วให้เด้อแม่ไปเก็บเห็ดกัน ประจาเฮาสิพาขึ้นไปเบิ่งเห็ดจักว่าจ้า ฮ้อนๆเอาๆจ้า แต่เห็ดออกนี่ จ้าผู้พอดันคู่แท้อยู่พี่จ้า ลูกกันขาดครบอยู่อีกให้นึงจ้า คู่มันหน่อยจ้าก็เลยเสริมคู่ให้มันใหญ่จ้า จ้าป้าเฮาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งเห็ดจะข้าวกันจ้า มันสิค่ำก่อนจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งเห็ดอยู่ค่าเด้อจ้า เคลียร์กันจ้า เป็นเอาเอาคือเห็ดสิออกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาเดี๋ยวละ โอ้เคลียร์ดอกหัก นี่จ้าเห็ดจ้าเห็ดอยู่ค่าจ้าเห็ดขมจ้า จ้า กำลังออกจ้า จ้าดอกเห็ด สี่หาดอกจ้ะ มีบ่เนาะคือแห้งแท้เนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องคืองามแท้จ้า เห็นบ่จ้าเห็นดอกเห็ดบ่นี่ งามแท้งามแท้ แต่ขาใหญ่ๆ เห็นบ่จ้าดอกเห็ด เห็นบ่จ้าดอกเห็ดจ้า บ่ได้เอามีดมานำจ้าเฮาไปปาดขาอยู่หน้าพุ่นละจ้า จ้าดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง จ้า ดอกเห็ดดอกเห็ดอยู่ค่ะจ้ะ จ้าได้หมู่หนึ่งจ้ะเพิ่งมาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องดอกเห็ดจ้ะ งามแท้ เห็ดดอกเห็ดเห็ดกำลังออกจ้ะ โอ้นี่จ้าดอกเห็ดจ้ะกำลังออกจ้ะน้อยๆอยู่ จ้าก็ค่ำแล้วจ้าเฮาก็ได้มาฮอดเถียงแล้วจ้าเฮาขึ้นไปเบิ่งเห็ดว่าหั่นนี่จ้า ว่าเป็นเอาเอาฮ้อนๆจ้าเฮาก็เลยขึ้นไปเบิ่งจ้าก็ได้จัก มันแกงก็จักแกงน้อยนี่ล่ะจ้า มื้ออื่นข้อยสิไปหาใหม่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่ำขึ้นไปเบิ่งค่ำซื่อๆจ้า จ้ามื้อนี้เฮาก็ได้หว่านข้าวแล้วแล้วเด้อค่ะ ได้ไร่หนึ่งคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้มันแดดคักจ้าได้มื้อละไร่ก็ยังว่าดีอยู่จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิแล้วเองล่ะเนาะจ้าเนาะ จ้าคลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนา นำเด้อจ้าก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะมื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย